ครับตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับตัวโม่ง Eco เนี่ยต้องบอกเลยว่า เครื่องยนต์เป็น 3.0 นะเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดึงด้านข้างให้ดูดีกว่าว่า เดิมไหมนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเรียงครบๆแบบนี้นะครับ นี่ปั๊มเม็ดอาร์คอยู่นะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมโม่งน้อย Eco คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้เอง เข้าใหม่ยังไม่ล้างนะครับ ทะเบียนจำง่ายๆ 906 จดป้ายเขียวให้แล้วนะครับ พร้อมขนพร้อมส่งของนะครับ หรือทำ camper van ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆ ได้เป็นปี 18 นะครับ ราคา 529,000 ผ่อนเบาๆแค่หมื่นเดียวแบบไม่ต้องดาวน์พี่ท่านไหนสนใจทักไลน์ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 นะครับโม่งน้อย Eco ปี 18 นี่ตัวเริ่มต้นเลยนะตัว Eco นะครับสำหรับโม่งน้อย แบบนี้แต่สวยน่าใช้นะ สภาพเดิมๆเมื่อกี้ผมเดินเคาะนะครับ เดินเคาะสีดูนะครับ สีเดิมรอบคันเลยนะ กระจังหน้านะครับเป็นแบบพลาสติกนะครับ สีออกเทานะครับ แล้วก็ไฟ multi-reflector นะครับ ด้านล่างนะกันชนจะเป็นสีดำนะ ไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับจะได้เป็นล้อแม็ก แบบล้อ กระทะนะครับขออภัยแบบมีฝาครอบนะ 15 นิ้วนะครับแบบนี้ซุ้มล้อสวยๆแบบนี้คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับของไทโอลิกมาพร้อมกันเลยนะคันข้างๆเกียร์ออโต้ รถตู้สีขาวเกียร์ออโต้คันนั้นก็ของไทโอลิกนะครับที่ปลดระวางมานะเดี๋ยวพามาดูคันนี้นะครับนี่สีเดิมๆนะครับ นี่ เสียงกังวานกังวานนะครับเคาะดูแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆใครกำลังมองหานะครับตู้ทึบเอาไว้ขนของเอาไว้ทำรถบ้านแนะนำคันนี้เลยได้ปี 18 ด้วยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะครับอ่ะผิวพรรณรอบคันนะตู้ทึบนะมันไม่มีอะไรมากนะภายในก็โล่งๆนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันก่อน นี่ Toyota Hiace นะครับตู้ทึบแบบนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ นี่แต่คันนี้ข้อเสียของเขาคือจะยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับยังเป็นกระจกหมุนมืออยู่เลยนะครับนี่แต่ภายในนะต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้ นี่ขนาดเพิ่งเข้ายังไม่ทำความสะอาดนะครับมาดูท้ายกันนะนี่ ตะเข็บเมนอาร์คเรียงสวยๆเดิมๆนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบๆนะครับ นี่ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบๆน็อตท้ายไม่เคยขยับสวยๆแบบนี้ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะพี่ แบบนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัว Eco ใครกำลังมองหาอยู่นะครับฝั่งนี้กันบ้างล่ะ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับฝั่งนี้ก็สวยแบบนี้เลย นี่จริงมันไม่มีอะไรมากนะครับข้างในเบาะไม่มีนะครับแต่ว่าเราให้ดูโครงสร้างนะว่าคันเนี้ยโครงสร้างมันสวยเดิม เนี่ยเสียงกังวานกังวานนะครับเคาะดูแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยเดิมนะตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ครับยังอยู่เลย นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับตัวโม่ง Eco เนี่ยต้องบอกเลยว่า เครื่องยนต์เป็น 3.0 นะเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดึงด้านข้างให้ดูดีกว่าว่า เดิมไหมนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเรียงครบๆแบบนี้นะครับ นี่ปั๊มเม็ดอาร์คอยู่นะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับ คันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะผ้านะภายในนั่งได้2ท่านนะ3ก็ได้นั่งตรงนี้แต่ไม่ค่อยถนัดนะครับได้เป็นเกียร์ manual นะเกียร์ manual 5 speed นะครับเลขไมล์เยอะสักนิดนึงนะครับเป็นรถสายขนนะของหน่วยงานไทยโอลิกเลขไมล์201,000นะครับมีวิทยุให้แล้วนะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ นี่ มีแอร์มีอะไรครับนั่งเย็นสบายได้นะครับ รถหน่วยงานไทยโอลิกนะนี่ตะเข็บเมนอาร์คเรียงครบๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะเอาไปทำรถบ้านนะไม่อยากให้พลาดกันนะครับแต่กระจกเนี่ยที่บอกครับจะเป็นหมุนมืออยู่แบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นกระจกหมุนมือแบบนี้อยู่นะครับ เหมือนเราย้อนยุคนะสมัยพ่อผมนะครับ ใช้รถคันแรกนะครับมันเป็นหมุนมือแบบนั้นอยู่นะครับ นะเดี๋ยวเปิดด้านในพี่ชมกัน สวยเดิมไหมนะครับก็ตัวโม่งน้อยนะต้องบอกเลยว่าใครกำลังมองหาไปทำรถบ้านนะได้ปี18แบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงนะครับแต่ไมล์มันเยอะสักนิดนึงต้องบอกตามตรงนะครับแต่ดอกเบี้ยได้ 2.795 ปีนะครับติ๊กเกอร์มกนะครับอยู่ครบๆนะ นี่ นะครับอินเตอร์ล่ะอินเตอร์แอร์นะครับตัวเล็กสักนิดนึงเพราะมันไม่มีแอร์ราวทางด้านหลัง นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับน็อตแก้มไม่เคยขยับนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ mark โตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้ นะพี่ท่านไหนสนใจต้องทักไลน์ผมแล้วแหละ ID PEK152 นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมนะครับจัดการให้นะเป็กนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวดูแลให้เป็นอย่างดีอ่ะมาดูเอกสารกันบ้างนะครับกองเต็มเลยนะรถเข้าใหม่ยังไม่ล้างนะคู่มือนะครับเอกสารรับประกันอะไรอยู่ครบๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเอกสารของเจ้าของเก่าเขานะครับนี่อันนี้ใบประกันป.1นะมีให้ นะครับบริษัทประกัน โอเคแบบนี้อันนี้ก็พับขึ้นมานั่งอีกท่านหนึ่งได้นะตรงนี้ อ่ะมาดูตรงนี้กันบ้าง นี่ นั่งโอ้โหใส่ของได้เยอะเลยครับทำรถบ้านนะนอนได้นะทำซิงล้างจานนะได้เลยนะนอนสบายแน่นอนนะ 2-3 ท่านนะทำเป็นแบบ2ชั้นก็ได้แบบนี้ นะโม่งนะครับเรากั้นให้แล้วด้วยนะ แนะนำเลยนะใครสนใจไปทำรถบ้านนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ดึงดูด้านข้างโหแน่นมากนะครับ แน่นมากนะแต่ตะเข็บเมนอาร์คนี่ครับเรียงสวยๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจโม่งน้อยนะครับเอาไว้ใช้ทำรถบ้านสักคันนะไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับ อ่ะสนใจก็รีบทักไลน์มานะเดี๋ยวหาดอกเบี้ยพิเศษมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนผมก็ส่งไฟแนนซ์ไปจัดได้สรุปนะครับคันนี้ 529,000 บาท Toyota Hiace นะครับ 3.0 Eco ปี 18 นะครับผ่อนเบาๆแค่10,000เดียวแบบไม่ต้องดาวสักบาทนะครับสนใจทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 นานๆจะเข้ามาทีคันที่แล้วผมขายไปปี 17 นะครับลูกค้าผมเองนะแล้วก็ห่างกันไปสัก3 เดือนนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะสนใจรีบเลยนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วเราจะได้พบกันอีกนะครับสำหรับรถตู้คันต่อไป วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ